สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวรอบตัวกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของใกล้ตัวมากๆ ที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปนั่นก็คืออาหารกระป๋องครับ
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ ของที่ดูธรรมดาธรรมดาเนาะแต่เบื้องหลังนี่โอ้โหประวัติยาวนานแล้วก็พลิกโฉมโลกเลยทีเดียว
ครับ เราได้ข้อมูลมาจากบทความเรื่องเล่ากำเนิดอาหารกระป๋อง ซึ่งน่าสนใจมาก วันนี้เราจะมาดูกันว่า จากแค่ความจำเป็นในสนามรบเนี่ย มันกลายเป็นของในครัวแทบทุกบ้านทั่วโลกได้ยังไง
จริงด้วยค่ะ เรื่องนี้ต้องย้อนไปไกลนิดนึงนะคะไปถึงปีคศ 1795 หรือพศ 2338 นู่นเลย
โห200 กว่าปีก่อนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ยุคของจักรพรรดินโปเลียนโบนาปาร์ตผู้นำฝรั่งเศส ตอนนั้นกองทัพฝรั่งเศสกำลังรบติดพันเลยค่ะ แล้วปัญหาใหญ่มากๆที่นโปเลียนเจอก็คือเรื่องเสบียง
เสบียงอาหารไม่พอเหรอครับ หรือว่ายังไง
ไม่ใช่แค่ไม่พอค่ะ แต่มันเก็บไว้ไม่ได้นาน คือพวกเนื้อสัตว์ผักผลไม้เนี่ย มันเน่าเสียเร็วมากระหว่างเดินทัพไกลๆอะค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ทหารก็คงลำบากแย่เลยสิครับ ไม่มีอะไรจะกิน
ถูกต้องค่ะ ขาดแคลนอาหารหนักมาก ส่งผลต่อขวัญกำลังใจทหารแบบสุดๆเลยค่ะ
เรียกว่าเป็นปัญหาใหญ่ระดับยุทธศาสตร์เลยนะครับ แล้วนโปเลียนเขาแก้ปัญหายังไงครับ
วิธีแก้ของเขานี่น่าสนใจมากค่ะ คือตั้งรางวัลเลย ประกาศให้รางวัลใหญ่ 12,000 ฟรังก์
โห เยอะมากไหมครับสมัยนั้น
มหาศาลเลยค่ะ ถือว่าเยอะมากๆในยุคนั้น ให้กับใครก็ได้ที่คิดวิธีถนอมอาหาร ให้มันเก็บได้นานๆ โดยที่รสชาติคุณภาพยังโอเคอยู่ เพื่อให้กองทัพมีเสบียงพอกินไม่ว่าจะรบนานแค่ไหน
แล้วก็มีคนทำได้สำเร็จ
ใช่ค่ะ มีคนทำได้จริง ๆ ชื่อนิโกลาอาแปร์เป็นพ่อครัวชาวฝรั่งเศสค่ะ คนนี้แหละที่ต่อมาได้ฉายาว่าบิดาแห่งการบรรจุกระป๋อง
สุดยอดเลย แล้ววิธีที่เขาคิดค้นคืออะไรครับ ใช่ที่บอกว่าต้มในขวดแก้วหรือเปล่าครับ มันดูง่ายๆนะครับทำไมมันถึง work
คือตอนนั้นเขายังไม่รู้เรื่องจุลินทรีย์อะไรหรอกค่ะ แต่อาแปเนี่ยเขาเป็นพ่อครัวเป็นคนทำขนม เขาสังเกตจากประสบการณ์ล้วนๆเลยว่า ถ้าเอาอาหารอย่างพวกเนื้อตุ๋นหรือผลไม้ ใส่ในขวดแก้วหนาๆ
ครับ
แล้วก็ปิดปากขวดให้สนิทจริงๆอะค่ะ ใช้จุกไม้ก๊อก ยาแนวด้วยขี้ผึ้งอีกที แล้วก็เอาไปต้มในอ่างน้ำร้อนนานๆเลยนะ
ต้มทั้งขวดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะต้มทั้งขวดปรากฏว่าอาหารมันเก็บได้เป็นปีเลยไม่เน่าเสีย ซึ่งจริงๆแล้วหลักการมันก็คือการฆ่าเชื้อด้วยความร้อนนั่นแหละค่ะ แล้วก็กันไม่ให้อากาศหรือเชื้อโรคใหม่เข้าไป
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ก็คือหลักการ pasteurize หรือ sterilize ที่เราคุ้นเคยกันดีนี้เอง แต่เขาค้นพบโดยบังเอิญจากการสังเกต
ประมาณนั้นเลยค่ะ ถือเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากๆ
แต่ขวดแก้วนี่มันก็ดูจะแตกง่ายนะครับ ไม่น่าจะเหมาะกับกองทัพที่ต้องเดินทางสมบุกสมบันเท่าไหร่ แล้วมันเปลี่ยนเป็นกระป๋องโลหะที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ได้ยังไงครับ
นั่นแหละค่ะ คือจุดเปลี่ยนสำคัญต่อมาเลยประมาณปี 1810 หรือพศ 1353 ก็มีพ่อค้าชาวอังกฤษชื่อปีเตอร์ดูแรน
ครับ
เขาได้ไอเดียจากวิธีของอัมแปร์แต่คิดว่าเฮ้ยขวดแก้วมันไม่ work ในสนามรบแน่ๆ มันน่าจะมีอะไรที่ดีกว่านี้ เขาก็เลยไปจดสิทธิบัตรการใช้กระป๋องที่ทำจากเหล็กเคลือบดีบุก
อ๋อ เป็นโลหะแล้วที่นี้
ใช่ค่ะ แข็งแรงกว่า ทนกระแทกได้ ไม่แตกง่ายเหมือนแก้ว อันนี้แหละค่ะ คือต้นแบบจริง ๆ ของกระป๋องโลหะที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เลย
พอเปลี่ยนเป็นโลหะแล้ว มันแก้ปัญหาได้หมดเลยไหมครับ ทหารก็สบายเลยสิทีนี้
มันก็ดีขึ้นเยอะนะคะ ทนทานขึ้น ขนส่งง่ายขึ้น แต่ว่ามันก็มีปัญหาใหม่เข้ามาเหมือนกันค่ะ
อ้าว มีอะไรอีกครับ
อย่างแรกเลยคือ ตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่มีที่เปิดกระป๋องแบบที่เราใช้กันง่าย ๆ ทุกวันนี้นะคะ
จริงด้วย แล้วเขาเปิดกันยังไงครับเนี่ย
โหลำบากค่ะ ทหารต้องใช้ดาบปลายปืนบ้าง ใช้มีด หรือไม่ก็สิ่วกับค้อนตอกเปิดกันแบบทุลักทุเลพอสมควรเลยค่ะ
นึกภาพตามแล้วเหนื่อยแทนเลยครับอ่าฮ่า
<laughs> ใช่ค่ะ แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งคือ การผลิตช่วงแรกๆเนี่ยมันยังช้ามากมากใช้แรงงานคนเป็นหลักเลย เขาว่ากันว่าโรงงานยุคแรกๆเนี่ยทำได้แค่วันละประมาณ 60 ใบเองค่ะ
โหวันละ 60 ใบ แล้วมันกลายมาเป็นอุตสาหกรรมใหญ่ที่เลี้ยงคนเป็นล้านล้านในสงครามโลกได้ยังไงครับเนี่ย การเติบโตมันต้องก้าวกระโดดมากๆเลย อะไรคือจุดเปลี่ยนสำคัญครับ
ปัจจัยเร่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เทคโนโลยีอย่างเดียว แต่คือสงครามอีกแล้วค่ะ
สงครามอีกแล้ว
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะสงครามกลางเมืองในอเมริกาช่วงทศวรรษ 1860 แล้วก็ที่เห็นชัดเจนที่สุดเลยก็คือสงครามโลกครั้งที่ 1 กับครั้งที่ 2
ครับ
คือความต้องการเสบียงอาหารแบบมหาศาลสำหรับทหารเป็นล้านล้านๆคน แล้วอาหารพวกนี้ต้องเก็บได้นาน ขนส่งง่ายปลอดภัย มันก็เลยผลักดันให้เกิดการลงทุนพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตกระป๋อง การบรรจุอาหารแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยค่ะ
อ๋อ เหมือนสงครามมันบีบให้ต้องพัฒนาว่างั้นเถอะ
ถูกต้องค่ะ มีการพัฒนากระบวนการผลิตเป็นระบบสายพานมากขึ้น ใช้เครื่องจักรเข้ามาช่วยเยอะขึ้น ทำให้ผลิตได้เร็วขึ้นมากๆ แล้วต้นทุนก็ถูกลงด้วย
แสดงว่าสงครามเนี่ยเหมือนเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาสำคัญเลย ที่ทำให้อาหารกระป๋องมันแพร่หลาย จากที่ใช้แค่ในกองทัพ กลายเป็นของที่คนทั่วไปก็ใช้กันหลังสงครามจบ
ใช่เลยค่ะ พอสงครามจบ โรงงานที่เคยผลิตป้อนกองทัพ เขาก็ต้องหาตลาดใหม่ ก็หันมาผลิตเพื่อคนทั่วไปนี่แหละค่ะ ประกอบกับทหารที่กลับมาจากสงคราม เขาก็คุ้นเคยกับอาหารกระป๋องอยู่แล้ว พอกลับบ้านมันก็ค่อยๆซึมซับกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันไป โดยเฉพาะยุคหลังๆ ที่ผู้หญิงเริ่มออกไปทำงานนอกบ้านมากขึ้น อาหารกระป๋องก็ยิ่งตอบโจทย์เรื่องความสะดวกสบายใหญ่เลย
เข้าใจเลยครับ แล้วหลักการผลิตในปัจจุบันล่ะครับ มันยังเหมือนเดิมกับที่อาแปคิดไว้เมื่อ 200 กว่าปีก่อนไหมครับ เห็นมีพูดถึงเทคโนโลยี Retort ด้วย อันนี้มันคืออะไรครับ
หลักการพื้นฐานมากๆอะค่ะ ก็ยังเหมือนเดิม คือบรรจุอาหารในภาชนะปิดสนิท แล้วก็ให้ความร้อนฆ่าเชื้อ
ครับ
แต่ว่าเทคโนโลยีมันไปไกลกว่านั้นเยอะค่ะ เราใช้กระป๋องโลหะ หรือเดี๋ยวนี้ก็มีภาชนะแบบอื่นด้วยนะ อย่างพวกถุงทนความร้อนที่ผลิตได้มาตรฐานสูง แล้วกระบวนการฆ่าเชื้อที่เรียกว่า retort เนี่ย หรือหม้อฆ่าเชื้อความดันสูง มันต่างจากการต้มในน้ำร้อนธรรมดา
ต่างกันยังไงครับ
คือ retort เนี่ยเขาจะใช้ไอน้ำภายใต้แรงดันสูงมากๆ ทำให้อุณหภูมิข้างในมันสูงกว่า 100 องศาเซลเซียสได้ อาจจะสูงถึง 121 องศาหรือมากกว่านั้นเลย
โหร้อนจัดเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งความร้อนสูงขนาดเนี้ยมันสามารถฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ที่ทนความร้อนมากๆ อย่างพวกสปอร์ของแบคทีเรียได้หมดจด แล้วก็เร็วกว่าการต้มแบบเดิมๆอ่ะทำให้อาหารปลอดภัย เก็บได้นานเป็นปีๆเลยค่ะ 1-2 ปีหรืออาจจะนานกว่านั้น โดยไม่ต้องแช่เย็นเลย แถมยังช่วยรักษาคุณภาพอาหารบางอย่างได้ดีกว่าด้วยนะคะ
อ๋อ ชัดเจนเลยครับ สรุปได้ว่าการเดินทางของอาหารกระป๋องนี่มันน่าทึ่งจริง ๆ นะครับ จากปัญหาในสนามรบของนโปเลียนนำไปสู่การค้นพบโดยบังเอิญของอาแป พัฒนามาเป็นกระป๋องโลหะโดยดูแลน แล้วก็มาโตแบบก้าวกระโดดเพราะสงคราม จนมาถึงเทคโนโลยี retort ในปัจจุบัน
ใช่ค่ะ
ถือเป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรมอาหารครั้งใหญ่เลยจริง ๆ ที่ทำให้คนทั่วโลกเข้าถึงอาหารได้ง่ายขึ้น ปลอดภัยขึ้น สะดวกขึ้นมากๆ
ใช่เลยค่ะ มันเปลี่ยนวิถีชีวิต เปลี่ยนวิธีที่เรากินเตรียมอาหาร หรือแม้แต่การเดินทางการสำรวจโลกไปเลยนะคะ
ครับ
แล้วพอมองย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นเนาะที่ทุกอย่างมันเริ่มจากความจำเป็นเร่งด่วนในสงครามเนี่ย มันก็ชวนให้คิดต่อนะคะว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยที่เรากำลังเจอกับความท้าทายใหญ่ ๆ ใหม่ๆ
เช่นอะไรบ้างครับ
ก็อย่างเช่น การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ที่มันกระทบความมั่นคงทางอาหารโดยตรงเลย หรือความฝันที่เราอยากจะไปสำรวจอวกาศ ที่ต้องการอาหารที่เก็บได้นานมากๆๆๆแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุด
อืม น่าคิดครับ
ความท้าทายใหม่ๆ เหล่านี้ล่ะค่ะ มันจะผลักดันให้เกิดการปฏิวัติการถนอมอาหารครั้งต่อไปในรูปแบบไหนกันนะ เพื่อตอบสนองความต้องการใหม่ๆ ของมนุษย์เราในอนาคต ก็น่าติดตามนะคะ